สำหรับบรรยากาศในช่วงนี้ครับที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายและสาธุชนบางส่วน ได้เดินทางมาร่วมรับบุญเก็บงานบุญที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมานะครับ โดยก็จะมีการแกะฐาน แอล อี ดี เพื่อเป็นการรักษาสมบัติพระพุทธศาสนา ซึ่งทุกชิ้นส่วนนะครับจะถูกนำไปเก็บรักษาไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ประณีตเพื่อนำไปใช้ในครั้งต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับการรับบุญทุกท่านสามารถเดินทางมาร่วมรับบุญเก็บงานได้นะครับ ณ มหารัตนวิหารคตแปด และมหารัตนวิหารคตสามสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา สำหรับสาธุชนที่มารับบุญนะครับ จะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็มขึ้นไป หรือว่ามีการตรวจ เอ ที เค นะครับ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งทุกท่านที่รับบุญนะครับ ก็รับบุญด้วยความปลื้มปิติเบิกบาน ตั้งใจสั่งสมบุญจากไวยาวัจมัย วันนี้ครับบุญ News มีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในการเก็บงานวันคุ้มครองโลกด้วย จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะมาเก็บงานสืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มาเตรียมงานทั้งการเตรียมโคมนะคะ วางโคม และก็มาร่วมจุดโคมในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ได้มาเก็บงาน การเก็บงานก็จะคล้ายๆกับการเตรียมงานเลยนะคะ ก็คือได้มาเช็ดกล่องนะคะพลาสติกที่เราใส่โคม แอล อี ดี เพื่อลดภาวะโลกร้อนนะคะ เปลี่ยนจากการจุดโคมที่เป็นเทียนนะคะ มาเป็นโคม แอล อี ดี และวันนี้เราก็มาเก็บกล่องพลาสติก มาเช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอา หลอด แอล อี ดี เอาถ่านออกนะคะ เช็ดทำความสะอาดเพื่อที่ว่าโคมนี้นะคะ จะได้ใช้ต่อไปในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนะคะ ซึ่งโอกาสนี้นะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ที่มีเวลาว่างนะคะ มาเอาบุญนี้กันนะคะ เป็นบุญที่เตรียมบุญยสถานนะคะ เป็นบุญที่ทำให้เรารู้สึกปลื้ม ไม่มีโอกาสย้อนหลังแล้วนะคะ ทำแล้วได้บุญทันทีค่ะ ปลื้มไม่ลืมเลยค่ะ เป็นลูกหลวงพ่อนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ มาปลื้มด้วยกันนะคะ
ดีใจค่ะที่ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ตอนที่รับบุญนะคะก็รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทุ่มเทแรงกายแรงใจอะค่ะที่จะจัดงานนี้เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ แล้วก็เมื่อได้เห็นภาพงานในวันนั้นก็คือขนลุกมากๆเลยที่แบบ มันสำเร็จแล้วก็มีอุปสรรคน้อยมากนะคะในการจัดงานนะคะ ก็ถือว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจนะคะ จัดงานนี้ให้สำเร็จเป็นภาพที่สวยงามสู่ชาวโลกในวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมาค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเก็บงานนะคะในการแกะฐาน แอล อี ดี นะคะ ทั้งทุกสีนะคะที่ใช้จัดงานที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะในการจัดงานในการจุดประทีปในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ ก็นับดูแล้วอีกไม่ประมาณ สาม สัปดาห์ค่ะ ก็จะจัดแล้วนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ผู้นำบุญหรือสาธุชนทุกท่านนะคะ ได้มาเอาบุญเก็บงานเก็บบุญในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เพื่อเตรียมจัดงานวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้อีก
ก็ช่วงนี้รับบุญเป็นผู้ประสานงานทำโคม แอล อี ดี แล้วก็โคมเทียนของงาน ยี่สิบสอง เมษาค่ะ ซึ่งงาน ยี่สิบสอง เมษาที่ผ่านมาใช้ประทีปจุดประทีปเป็นรูปโลก แล้วก็คนนั่งสมาธิค่ะ แค่เฉพาะโคม แอล อี ดี ก็ ประมาณเกือบเกือบ สามแสนดวงค่ะ แล้วก็โคมเทียนอีกเกือบแสน ในงานนั้นก็เราใช้เกือบเกือบสี่แสนดวงในการจุดประทีปที่ลานธรรม ก็ถือว่าเป็นงานที่ ค่อนข้างสเกลใหญ่จากงานที่ผ่านๆมานะคะ ทำเพื่อบูชาธรรมใครคนหนึ่ง เป็นของขวัญให้ท่านเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีของท่านค่ะ ก็ในช่วงที่เตรียมงานช่วง ยี่สิบสอง เมษาก่อนหน้าก็จะเป็นช่วงสงกรานต์ค่ะ ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ในวัดพระธรรมกาย แล้วก็สาธุชนนะคะ ได้มาช่วยเตรียมกันอย่างคับคั่งค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผ่านพ้นของการจัดงานไปแล้ว ก็เป็นช่วงการเก็บงานค่ะ ซึ่งเป็นการรักษาสมบัติพระศาสนาให้ใช้ได้ยาวนานขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าการจุดประทีปที่ผ่านมาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปีนี้ก็จุดประทีป สิบ กว่าครั้งแล้ว ก็ ยังเป็นโคมชุดเดิมค่ะ ที่ยังใช้งานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ งานถัดไปก็จะมีงานวิสาขบูชา ก็ท่านใดที่สามารถมาช่วยกันนะคะ เก็บงาน ยี่สิบสอง เมษาช่วงนี้ได้ ก็เรียนเชิญผ่านแล้วผ่านเลยนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นบุญต่อเนื่องหลั่งไหล เจ็ด วันหลังงาน วันคุ้มครองโลก ก็อยากให้มาเอาบุญแล้วก็ทบทวนบุญในวันนั้นกันนะคะ เรียนเชิญค่ะ ที่วิหารคดคอแปดและคอสามสิบเอ็ดค่ะ